สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ แอท richman shop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาล่ะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคลิปที่ผมอยากจะทำมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเหตุผลหลักที่ผมเล่นเกมนี้เนี่ยก็เพราะว่ามีตัวละครน่ารักอยู่สายอาชีพหนึ่งที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ต้องเล่นให้ได้นะครับผม และสำหรับอาชีพที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คืออาชีพ Summoner นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์ Global เนาะก็ได้ทำการอัปเดตตัวละครสายอาชีพใหม่เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งอาชีพนะ นั่นก็คืออาชีพสาวน้อย Summoner นั่นเองนะครับผม สำหรับอาชีพนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าผมเนี่ยก็ยังไม่ค่อยทราบรายละเอียดสักเท่าไหร่นะว่ามันเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นในด้านอะไรบ้าง แต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยเห็นเขาคุยกันว่าเป็นอาชีพที่มี damage ในการโจมตีสูงมากๆเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะลองเล่นดูสักพักหนึ่งเนาะเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวละครสายอาชีพนี้นะครับ และเดี๋ยวพอผมเข้าใจดีแล้วเนี่ยผมก็จะทำคลิปรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ตัวละครอาชีพใหม่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็เหมือนเป็นธรรมเนียมเลยอะนะ นั่นก็คือจะต้องมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่ากิจกรรมที่เข้ามาในรอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแอบผิดหวังอยู่หน่อยๆเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเลยเนาะ เป็นกิจกรรมล็อกอินเข้าเกมแล้วก็สามารถกดรับรางวัลได้ทันทีนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดีตรงที่รางวัลกิจกรรมนี้นะครับผม มันก็มีตั๋วเปลี่ยนสายอาชีพของตัวละครแจกให้เราด้วยนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าจะมีกิจกรรมแจกหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าตั๋วเปลี่ยนอาชีพที่ผมหามาได้ฟรีๆทั้งหมดเนี่ย ผมก็เอาไปใช้เปลี่ยนเป็นสายอาชีพต่างๆ แล้วก็เอามาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนดูกันหมดแล้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าพอเห็นของรางวัลในกิจกรรมนี้ก็สบายใจเลยนะครับผม อย่างน้อยๆเนี่ยผมก็ยังสามารถเปลี่ยนอาชีพใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งอะนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปที่ เอ็น พี ซี ที่เราเนี่ยจะทำการเปลี่ยนสายอาชีพกันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับอาชีพ Summoner นะครับผมก็จะเป็นสายอาชีพที่มีธาตุเฉพาะเป็นของตัวเองที่ไม่เหมือนใครนะครับ คล้ายๆกับอาชีพนักฆ่านะ ของนักฆ่าเนี่ยก็จะเป็นธาตุมืดนะครับผม ส่วนอาชีพ Summoner เนี่ยก็จะเป็นธาตุแสงนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเล่นสายไหนเนี่ยก็จะเป็นธาตุแสงทั้งคู่เลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่จะเล่นอาชีพ Summoner ในอนาคตเนี่ยเวลาจะแลกหินธาตุจากกล่องนะครับผมก็อย่าลืมเลือกเป็นธาตุแสงกันด้วยนะเตรียมตัวเอาไว้แต่เนิ่นๆ เวลาอัปเดตเข้ามาเนี่ยเราจะได้พร้อมกว่าผู้เล่นคนอื่นๆนั่นเองนะครับ และสำหรับอาชีพ Summoner นะครับผมก็แบ่งออกได้เป็นอีกสองสายนะ ได้แก่สาย ดี พี เอส นะครับผมหรือว่าสาย damage เนาะแล้วก็อีกสายนึงเนี่ยก็จะเป็นสาย control หรือว่าสายควบคุมนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งสองสายเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมีจุดเด่นอะไรที่เป็นพิเศษบ้างเนาะแต่เท่าที่เห็นหลายๆคนเลือกเล่นกันนะครับ ก็จะเลือกไปเล่นสาย damage กันแทบทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนสาย control เนี่ยก็มีคนเล่นน้อยมากๆเลยนะ สาเหตุเนี่ยน่าจะเพราะว่าเน้นกันที่ความแรงเป็นหลักนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดู top serv หน่อยแล้วกันนะครับว่าที่เขาทำการเปลี่ยนอาชีพกันเนี่ยเขาเลือกเป็นสายอาชีพไหนเนาะ นี่นะครับผมอันดับหนึ่งเลยนะของอาชีพ Summoner เนี่ยก็เลือกเป็นสาย Divine Spirit Summon Mentor นะครับผม ก็เป็นสายอาชีพ ดี พี เอส นะนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูอันดับสองนะครับ อันดับสองนะครับผมก็เช่นเดียวกันนะ ก็ยังเลือกเป็น Summon Mentor เหมือนกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองดูสักสิบอันดับแล้วกันนะว่ามีใครนะครับที่ไปเล่นสาย control บ้างหรือเปล่าเนาะอ่าเจอแล้วนะครับ อันดับที่สามเนี่ยเขาก็เลือกเล่นสาย control นะครับผม เอหรือว่าเขาก็นิยมกันว่าอ่ะเดี๋ยวเราลองดูสักสิบอันดับแล้วกันนะแล้วลองเปรียบเทียบเนาะว่าเขานิยมสายไหนนะครับนี่อันดับที่สี่นะครับก็เลือกเป็นสาย ดี พี เอส นะครับผม อ่าต่อมาดูอันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้าก็เลือกเป็นสาย control นะ เท่ากับว่าสาย ดี พี เอส สามนะครับสาย control สองนะ เออก็เกือบครึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองดูอันดับที่หกนะครับอ่าอันดับที่หกนะครับก็เลือกเป็นสาย ดี พี เอส นะครับผม อันดับที่เจ็ด นี่อันดับที่เจ็ดนะครับเลือกเป็นสาย control นะ เท่ากับตอนนี้เนี่ยสาย ดี พี เอส สี่นะครับสาย control สามนะ ต่อไปอันดับที่แปดนะครับผม อันดับที่แปดก็เลือกเป็นสาย ดี พี เอส นะครับผม ต่อมาดูกันที่อันดับที่เก้า นี่อันดับที่เก้าก็เลือกเป็นสาย control นะครับ เออ ก็ครึ่งครึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูที่อันดับที่สิบนะครับผม อันดับที่สิบเนี่ยก็เลือกเล่นเป็นสาย control นะครับ ก็เท่ากับว่าสิบอันดับแรกเนี่ยก็ครึ่งครึ่งเลยนะครับผม ก็มีสาย control ห้าคนนะ มีสาย ดี พี เอส ห้าคนนะครับ แสดงว่าผมคิดว่านะมันน่าจะเก่งพอๆกันทั้งสองสายแหละเนาะซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทดลองเล่นทั้งสองสายเลยนะครับเอาละก็เหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะทำการเปลี่ยนสายอาชีพเป็นอาชีพอะไรก็ตามนะอย่าลืมนะครับผมไปเอาพวกอุปกรณ์นะครับผมระดับยอดเยี่ยมที่มีทั้งหมดเนี่ยเอามาไว้ในช่องกระเป๋าให้หมดด้วยนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฝากไว้ในคลังนะครับระบบเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนเป็นของสายอาชีพใหม่ที่เราเลือกเปลี่ยนไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปเบิกออกมาจากคลังแสงก่อนแล้วกันเนาะนี่นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาชุดทักซิโดนะครับผมออกมาด้วยนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลังจากเปลี่ยนสายอาชีพแล้วเนี่ยชุดนี้มันจะเปลี่ยนตามด้วยหรือเปล่าเนาะสำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดกิจกรรมนะครับผมสามารถใช้ได้แค่เจ็ดวันเท่านั้นเองอะนะ โอเคต่อไปนะครับเราก็เอาอุปกรณ์ระดับยอดเยี่ยมเนี่ยที่เป็นสายอาชีพที่เราเล่นอยู่ในปัจจุบันออกมาให้หมดเนาะตอนนี้นะครับผมเล่นเป็นอาชีพนักฆ่าเนี่ยผมก็จะเอาพวกอุปกรณ์ระดับยอดเยี่ยมนะครับผมทุกส่วนเลยนะที่เป็นของอาชีพนักฆ่าเนี่ยเอาออกมาให้หมดเลยเอามาใส่ไว้ในช่องกระเป๋านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บไว้ในคลังแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนเป็นสายอาชีพใหม่ให้เรานะซึ่งจะเป็นอะไรที่พลาดมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับใช้หรือไม่ใช้ยังไงก็แล้วแต่นะเอาออกมาให้หมดเลยนะครับ นี่ถอนออกมาให้หมดส่วนถ้ามันเป็นของสายอาชีพอื่นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาออกมานะเพราะว่ามันจะไม่เปลี่ยนให้เนาะมันจะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์สายอาชีพใหม่เฉพาะอาชีพปัจจุบันที่เราเล่นอยู่นะครับอย่างเช่นผมเล่นอาชีพนักฆ่าเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากอุปกรณ์ของสายอาชีพนักฆ่าไปเป็น Summoner นะแต่ถ้าเกิดว่าผมเอาของนักธนูนักดาบอะไรพวกนี้ออกมาเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนให้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ใส่เอาไว้ในคลังเหมือนเดิมนะครับ โอเคในเมื่อทุกอย่างเราพร้อมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็ไปทำการเปลี่ยนอาชีพเป็น Summoner กันเลยดีกว่านะครับผม อ้อเกือบลืมนะครับมีอยู่เรื่องนึงเนี่ยที่ผมสงสัยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าเจ้าไอเทมหัวฟักทองที่ผมกำลังใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมทำการเปลี่ยนเป็นสายอาชีพ Summoner แล้วเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นหมวกแม่มดให้ผมหรือเปล่านะครับแต่ใจจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากให้มันเปลี่ยนนะเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบหัวฟักทองอันนี้สักเท่าไหร่เลยนะผมรู้สึกว่าสีมันเหมือนหัวฟักทองจะเน่ายังไงก็ไม่รู้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนอาชีพกันเลยดีกว่านะครับก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี Archangel เนาะเลือกไปที่หัวข้อแรกนะครับแล้วก็เลือกมาที่อาชีพ Summoner ได้เลยนะครับผมและสำหรับสายอาชีพนะครับที่ผมจะเลือกเล่นก่อนนั่นก็คืออาชีพ Summoner สาย ดี พี เอส นั่นเองนะครับผมจะลองดูว่า damage เนี่ยมันจะแจ่มว้าวมากน้อยขนาดไหนอะเนาะโอเคนะครับหลังจากที่เราเนี่ยอ่านเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกด confirm หรือกดยืนยันได้เลยนะครับนี่นะครับกด confirm ไปอีกหนึ่งรอบ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็เด้งออกมาเข้าสู่หน้าล็อกอินเนาะ ก็ให้เราเนี่ยทำการล็อกอินเข้าเกมตามปกติได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการรีเซ็ตนะครับผม ว้าว นี่นะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม ตอนนี้เนี่ยหมวกฟักทองของผมนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นหมวกแม่มดเรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นอะไรที่ถูกใจผมมากๆเลยนะครับ เออ ผมว่าหมวกแม่มดเนี่ยมันก็เข้ากับอาชีพ Summoner ดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าตัวละครไปดูหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกมพร้อมกับอาชีพน้อง Summoner นั่นเองนะครับผม แต่ลองสังเกตดูค่าพลังเนี่ยก็หายไปเยอะเหมือนกันนะ จากสามล้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหลือสองล้านเก้าเองอะ่ะ ส่วนหนึ่งก็น่ามาจากตรงที่เราเนี่ยถูก reset skill นั่นเองเนาะ เพราะว่ามันจะให้เราเนี่ยทำการอัปเกรดใหม่นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม ที่ผมอยากดูจริงๆเนี่ยก็คือเป็นชุด costume นะครับ เอ๊ะผมจะใส่ชุด costume อะไรให้น้องดีวะ นี่นะครับ หมวกสีเหลืองก็น่ารักอยู่นะ หูกระต่ายก็ไม่แย่เนาะ แต่ผมว่าหมวกแม่มดเนี่ยแหละเท่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ชุดนะครับผม อันนี้ก็เป็นเสื้อกับกางเกงยีนนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นชุดกระต่ายน้อยเนาะ เออ ก็น่ารักอยู่เหมือนกันนะ เสียดายนะครับที่กิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยผมสุ่มไม่ได้ชุดกิจกรรมเนาะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเอามาใส่เนี่ยก็อาจจะเข้ากับเซตหมวกก็ได้เนาะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราลองมาดูปีกกันหน่อยแล้วกันนะครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าปีกประจำตัวของสายอาชีพ Summoner เนี่ยมันเป็นปีกแบบไหนเนาะ โอ้ เป็นปีกออกสีม่วงๆดำๆนะครับผม เออ ก็ ก็สวยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเนี่ย ถือว่าไม่แย่เลยนะ เอามาใส่กับชุด costume กางเกงยีนก็ถือว่าเข้าเซ็ตใช้ได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวยังไงค่อยปรับแต่งอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อ๋อ ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่าชุดทักซิโดเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นชุดสีชมพูนะ เดี๋ยวผมเปิดใช้งานเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเวลาที่เราได้ชุดใหม่มาแล้วเราเปิดใช้งานเนี่ยเราก็จะได้ค่าพลังด้วยนะ ถึงแม้ว่ามันจะใส่ได้แค่เจ็ดวันก็ไม่เป็นไรนะครับ อู้ สวยอยู่นะครับผม เอามาใส่กับน้อง Summoner ชุดนี้เนี่ยก็เข้ากับปีกมากๆเลยนะ เออ เสียดายนะที่มันใส่ได้แค่เจ็ดวันเท่านั้นเนาะ จะต่ออายุก็น่าจะไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับ ส่วนการอัปเกรด skill ต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวผมลองไปอ่านดูอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะเลือกใช้เป็น skill อะไรดีนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปรีวิวการเปลี่ยนอาชีพตัวละครสาย Summoner เนาะ ซึ่งก็คงต้องใช้เวลาในการศึกษาความสามารถต่างๆของตัวละครนี้กันอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยได้ข้อมูลอะไรที่น่าสนใจมาเพิ่มเติม ผมก็จะมาทำคลิปรีวิวให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวไปแต่งหน้าทำผมให้น้องก่อนแล้วกันนะ ดูแล้วเนี่ยน่าจะใช้เวลากับตรงนี้อีกเยอะเลยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำในที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ